ให้เลยว่าโคตรเจ๋งเลยนะฮะ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะฮะใครหารถ BENZ C220 CDI นะครับเปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา มาแล้วนะครับ นะสีดำเข้ามาสักประมาณ 5 วันแล้ว แต่ผมไม่มีเวลาดิวด้วยเลยนะ ยุ่งๆ ช่วงนี้นะครับ ปี 14 รถเข้าใหม่นะครับ เอ้า หมุนเลยเดี๋ยวเฮ้ยเบนซ์นะฮะเบนซ์ C220 CDI สีดำมือเดียวป้ายแดงออกห้าง ใครหาอยู่รีบมาเลยนะครับเพื่อนๆฮะ สวยกิ๊บเลยฝนตกนะฮะ ครับ ต้องทำก่อนฝนตกเพื่อนๆครับ CDI ปี 2014 เป็นเบนซ์ไทยแลนด์ล้วนๆนะฮะนะครับ หาอยู่รีบมาจัดเลยนะ โคตรสวยเลยนะฮะ C220 CDI นะครับเพื่อนๆครับ ปี 14 นะครับเพื่อนๆครับ ป้ายแดงคันนี้ 2,590,000 ป้ายแดง 2,590,000 ถ่ายข้างในเลยฮะ ป้ายแดง 2,590,000 วันนี้ขายเหลือเพียงแค่นะครับ 500,000 นะ 569,000 บาทนะฮะ 569,000 บาทนะ 569,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รถปี 14 ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ สวยมากนะฮะ เลขไมล์185,000 กิโล 185,000 กิโล เป็นเครื่องดีเซล สวยจริงๆ เพื่อนๆครับ กุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบเพื่อนๆครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างไมล์แท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ คันนี้รถนะรถคันนี้นะฮะบอกให้เลยรถ 10 ปีนะรถ 10 ปี ปีหนึ่งวิ่งนะครับไมล์185,000นะครับ ปีหนึ่งวิ่ง 15,400 กิโล เดือนหนึ่งวิ่ง 12,800 กิโล วิ่งวันหนึ่ง42 กิโล วิ่งวันหนึ่ง42 กิโลนะครับนะฮะหายจากป้ายแดงไปนะฮะซื้อถูกกว่าป้ายแดงไป 2 ล้านบาทเลยนะฮะป้ายแดง 259 วันนี้ขาย 569,000 บาทนะฮะถูกกว่าป้ายแดงนะครับ2 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับคุ้มมากๆเลยนะครับ ย้ำนะเป็นเครื่องดีเซลภายในสวยภายนอกสวย สวยทั้งอนูเลยเพื่อนๆครับ สวยทั้งคันเลยนะฮะสวยทั้งภายนอกและภายในเลยเพื่อนๆฮะสวยมากนะฮะนะครับ ย้ำเลยนะว่ารถสวยจะได้ยางคอนติเนนตัลยางปีอะไรฮะ ยางปี 20 ชุดแต่ง AMG รอบคันเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นรถเบนซ์ไทยแลนด์นะฮะสวยงามมากนะครับเพื่อนๆฮะสวยงามมากนะครับรับประกันทุกอย่างให้คุณเลยนะชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้รถไม่เคยติดแก๊สสวยจริงๆเพื่อนๆฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพื่อนๆครับ ดูด้านหลังเลยไม่เคยติดแก๊สอะไรทั้งสิ้นนะฮะ นะครับเป็นเครื่องดีเซลด้านหลังสวยคันนี้สภาพใหม่มากนะฮะ สีเทาที่เคยมีอยู่ขายไปแล้วนะฮะนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ครบถ้วนเลยนะฮะชุดนะฮะ ชุดซ่อมแซมนะฮะนะครับเพื่อนๆฮะสวยมากกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจ2ดอกครบถ้วนเลยนะฮะนี่ book service ครบกุญแจครบเอกสารครบอยากได้อะไรมีหมดทุกอย่างตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับเลขไมล์แท้นะเก็บเล่มเลยเลขไมล์แท้ 180,000 กิโลแท้ๆนะครับ 180,000 กิโลแท้ๆนะครับเราทำงานเร็วนะเพื่อหนีฝนหน่อยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะครับไฟหน้าสวยได้นะชุดไฟหน้าตัวใหม่นะเป็นไฟ daylight ตรงแล้วนะคันที่แล้วนะเป็นไฟแล้วไปอีกรุ่นหนึ่งรุ่นเก่าวันนี้รุ่นใหม่แล้วนะเพื่อนครับดีเซลล้วนๆไม่ต้องกังวลเลยเรื่องซ่อมแซมอะไรทั้งนั้นนะฮะคุ้มค่าเบาราคาห้องเครื่องโคตรใหม่เพื่อนๆฮะ นะโคตรใหม่เพื่อนๆฮะเอาดูเลยเพื่อนๆฮะเฮ้ยโทษ สวยมากๆนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ รถสวยรถใหม่เท่นะฮะราคานี้ไม่แพงนะฮะรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ ตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้ ดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถได้เลยจองได้เลยนะฮะเราขายดีมากนะเดือนนี้ขายไป 30-40 คันแล้วเพื่อนๆฮะนะครับ รถหมดร้านแล้วตอนนี้นะฮะใครอยากจะขายรถให้เราเรายินดีรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปญี่ปุ่นเบนซ์ BM วอลโว่ออดี้นะครับ เทสลานะรถไฟฟ้าเราก็ซื้อนะฮะเพื่อนๆฮะขอให้เป็นรถสวยนะฮะคุณภาพดีเกรด A เครื่องยนต์นะรับรองว่ารถภายในสวยมากนะฮะออกใบรับประกันให้คุณอยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับ ได้ชุดแต่ง AMG ด้วยนะฮะคันนี้หล่อจริงๆเพื่อนๆฮะได้สีดำด้วยนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับ ใครที่ชอบสีดุๆสีดำๆนะฮะมาเอาคันนี้ไปเลยนะครับเพื่อนครับคุ้มมากหล่อมากนะครับน่าใช้จริงๆย้ำนะเป็นเครื่องดีเซลนะฮะเบนซ์ไทยแลนด์นะครับสวยนะฮะเบนซ์ไทยแลนด์สวยนะฮะนะครับหล่อนะฮะสภาพดีมากนะครับ สโลแกนของเรานะฮะดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า30 ปีเราซื้อขายรถมากว่า 30,000 คัน แล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริง ให้เพื่อนๆปลอดภัยมั่นใจ 100% ดูรถไม่เป็นมาซื้อรถที่นี่ไม่ต้องดูรถเป็นนะฮะเดี๋ยวโดนเขาหลอกเอานะครับเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจครบ2ชุด ใบมอบอำนาจครบใบโอนครบทะเบียนบ้านบัตรเจ้าของเดิมครบ เล่มทะเบียนสีฟ้าครบถ้วนพร้อมโอนเลยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเข้าศูนย์เบนซ์ทองหล่อตลอดเลยนะครับเบนซ์ทองหล่อตลอดสวัสดีครับ พี่สุรพลสวัสดีครับนะฮะผ่อนนะผ่อน4 ปีนะผ่อน4 ปีประมาณ 14,000 ผ่อน5 ปี 12,000 ผ่อน6 ปี 11,000 ผ่อน7 ปี 9,000 นะฮะนะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับดีเซลล้วนๆเลยนะครับเพื่อนครับนะฮะ สวยหล่อเท่ดูดีมีระดับนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวลองขับให้ดูว่าสวยดีแค่ไหนและน่าใช้แค่ไหนนะครับเพื่อนครับนะป้ายแดง2.5 ล้าน 2.6 ล้าน เกือบ2.6 ล้านนะฮะ วันนี้ ไม่น่าเชื่อเหลือแค่นี้เองเพื่อนฮะ เหลือเพียงแค่ 569,000 บาทเองโอ้โห ขับดีมากๆเลยเพื่อนๆฮะ ขับดีจริงๆเพื่อนๆฮะ โคตรคุ้มเลยเพื่อนๆฮะ ดีเซลนะฮะ เข้าศูนย์ตลอดเลยฮะเกียร์เกอร์ขับดีแน่นปึก น่าใช้มากนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเพื่อนๆเครื่องยนต์ดีเซลแข็งแรงทนทานใช้งานหนักเลขไมล์ 185,700 โคตรหล่อ ภายในปุ่มแป้นต่างๆวัสดุอุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ปกติเพื่อนๆฮะนะครับนะสวยอย่างนี้หล่ออย่างนี้ท่านเพื่อนๆมาซื้อไปนั่นเพื่อนฮะไม่เสียดายของแน่นอนเลยเพื่อนๆฮะนะครับเดี๋ยวหมุนให้ดูอีกรอบเพื่อนๆฮะนะฮะโอ้โหดูวงเลี้ยวก่อน แล้วเลี้ยวเพื่อนๆดู นะฮะโอ้โหเพื่อนดูเด็ก นะเลี้ยวเพื่อนๆดูนะครับเพื่อน โอ้โหเพื่อนดูเด็กนะฮะ ขับดีมากๆเลยครับเพื่อนๆฮะนะครับ เลี้ยวแล้วไม่มีดังนะเพื่อนๆฮะ ของดีเกรดเอเพื่อนฮะ เลี้ยวแล้วไม่มีดังเลยนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็ไม่ดังเพื่อนฮะ โอ้โหขับดีมาก นะครับเพื่อนๆลองมาดูกันเลยนะฮะใช้งานได้จริงขับจริงทุกอย่างดีหมดออกใบรับประกันการชนหนักให้คุณทุกคันเลยนะครับว่าเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืน คุณ 100% นะฮะ รับประกันราคาซื้อคืนท่าน 100% นะฮะรถสวยมากตัวสุดท้ายแล้วตัว W204 ไฟหน้ายกแล้วนะครับเพื่อนครับก่อนเป็นโฉมใหม่ W205 นะครับโฉมสุดท้ายแล้วที่สำคัญข้อดีของเขาคือเราเป็นรถเบนซ์ไทยแลนด์นะครับไม่ใช่รถ grey market นะครับเพื่อนๆครับเข้าศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ได้เลยนะครับเพื่อนครับและที่สำคัญที่สุดของเขาเองคือ 2 ได้เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลแข็งแรงทนทานใช้งานหนักนะครับกับสีดำสวยมากวันนี้ลมแรงมากนะครับ เอาละครับเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะลมแรงเหลือเกินนะครับผมขอลาเลยนะฮะ 569,000 บาทใครสนใจมาจองเลยนะฮะเพื่อนฮะ